ทีมพี่บอยพี่
ยิงประมาณ11 ลูก
พอเปล่า นี่ทายมอน มอนเวลามันยิงแบบ
ไม่กล้าเรียกเลยกลัวเรียกแล้วมันแบบปิดเลยอะ
สาม
เชื่อพี่พ่อจะเรียกโอ้โหเห็นหน้า
สังเกตหน้าอย่างเดียวพอหน้ามันตั้งใจแต่มันยิงแน่นอนมันไม่
แม่แล้วพี่ส่งเป็นเรื่องนะผมบอกให้นะ
ใช่
จริงด่าทั้งทีมอะ
หน้ามันบ่งบอกเลยว่ามันเล่นห่วงอย่างเดียว
เม้นปากไอ้แบบกูต้องลงมาลูกเนี้ยกูต้องลงอ่ะ
แล้วแบบสายตาแม่งแบบ
ไม่เราออกอาดม
คือมันไม่มองใครแล้วมองห่วงอย่างเดียวแล้ว
จูเนียร์อยู่ไหนอ่ะ
ไหวไหมไหวไหมเล่นเลยครับ
ครบแล้ว
แทนไหมป่าแทน
ครบแล้ว
ตั้งใจ
นี่ไง
ป่าแทนดมเหรอ ใช่ไหม
เมื่อกี้กิ๊กเพิ่งแพ้ออกมา
นี่แทนป๋าปุ๋ย
มือชุก
ผมแทนป๋า
มือชุกมาเนี่ย
เบี้ยวเนี่ย
ไปไหน
ต้องยิงให้ครบสาม
แล้วตอนแรกกับป๋าปุ้ยอยู่ทีม
ได้แทน
จริงรู้สึกว่าไม่มีต้องยิงให้ครบสาม ต้องยิงสาม
เปลี่ยนตัวกันบ้าง
ห้องน้ำเข้าได้พี่
เกม
ได้ตัวนี้ยิงแม่น
ยิง
แม่นบอลเลยตัวนี้ก็แม่นตัวนี้ก็แม่น ทีนึง
แหลกหน้า มอนโยนน้ำ
แม่นบอล
อันนึงไม่รู้
ยิงสามแต้มเดี๋ยวจะหลัง
มองไม่เห็นทำไม
เฮ้ยสวยว่ะ ให้สวยให้สวยให้สวย
ไม่
ไฟสีแดงไหมไฟแดงสีแดงไหม
ไปไหนหมดเนี่ย ไปไหนหมดเนี่ย
การเล่นการเล่น
ดูมีมือชกได้
การเล่นการเล่น ดีสวย วิ่งเลยวิ่งเลย ไอเดียดีไอเดียดี
ไม่ดูเนี่ยกลศาสตร์ของไหลผมเรียน
ไหลไหล
เฮ้ยกลศาสตร์ของไหลมันใช้ได้ผลเขาบอกถ้ามีน้ำประมาณนี้มันจะตั้ง มีเกิน 40% ของขวดมันจะตั้ง ก็ไม่แปลกไอ้เหี้ยน้ำคู่ขวดมันก็ตั้งอยู่แล้ว
เฮ้ยถ้าอาจัดแข่งกีฬาสีไซน้อยเราเล่นไหมปีนี้
เล่นนะ
เล่นผมรอมา3 ปีแล้ว
เฮ้ย ปีแล้วยังไม่ได้เล่นไงปีแล้วเองก็แพ้ไม่ใช่เหรอ
เขาอยู่ทีมเดียวกับอาร์ที่เขายิง winning shot ใส่ผม
ปีแล้วดิกีฬาสีเราอะ
ที่เขายิง winning shot ใส่อาร์ที่ใส่ทีมผมที่อาร์ผมที่อาร์เดินมาบอกว่าอาร์ไม่มีตัวเลือกแล้ว
เออใช่ที่ทำให้มันทีมเดียวกับอา
เออใช่
3-3แล้วเหลือ5-5
อ่าฮะ
ไม่แต่ปีนี้ขอไม่จับตามปีเกิดขอแบบหากัปตันทีมสี่คนจับฉลากกัน
จะเอาตัวยืน8 คน
เออ
เอาเทพตัวยืนมีหมด
กูไม่อยู่กับคนหนึ่งทีมเนี้ย
มอสยืนข้างสนามเลย มอสยืนข้างสนามเลย
กูไม่อยู่กับคนนึง
ดาวเซนเตอร์ยืนก่อนเลย8 ตัว
อะไร พี่หนีอะไร
ไอ้เล็ก เล็กต้น
มันอยู่ที่ผมไม่ได้อยู่ที่พี่
อีก ฟิวใหญ่ แล้วก็หำโจ แล้วก็ เอ กองปีกอยู่
ตัวดูตัวดูตัวอย่าอยู่
พี่บอพี่อะไรนะออมใหญ่
พี่คิวไม่นับนะ
ไอ้ชิว
อ๋อเซนเตอร์เป็นหลัก
เอาเซนเตอร์ยืนเป็นหลัก
แล้วก็เลือกตัวเลย
ใช่เซนเตอร์มาจับสลากกันว่าใครอยู่อะไร
กูมีความรู้สึกกูจะได้อยู่ที่กูมีความรู้สึกกูจะได้อยู่พี่เล็กปีนี้
แล้วเราค่อยจับแล้วเราค่อยจับแล้วเราค่อยจับมาอยู่กับเซนเตอร์
ไม่ก็ถ้าอยากให้ลุ้นหน่อยก็เอาเซนเตอร์จับ แบ่งชื่อตามตำแหน่งอะแล้วเซนเตอร์จับทีละชื่อ
ไม่ต้องเอาเซนเตอร์แบ่งกันก่อนไงแล้วเอาเซนเตอร์จับเลยว่าใครจะอยู่กับใคร
เออแบ่งเซนเตอร์ก่อน แต่เชื่อไหมผมว่าพี่ชิวงง ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่อยากไป
มันงงแงทุกที่อ่ะมันอยู่กับใครมันก็งงแง
ไปไหนก็งงแง
งงแงขนาดเมื่อวานไอ้ม็อกส่งให้มันยังบอกไอ้ม็อกส่งไม่ดีเลย กูดูแล้วไอ้ม็อกก็ส่งดีมันส่งไม่ดีไอ้เหี้ย
โอ้ยลูกนั้นอ่ะที่โยนให้ปื้มอ่ะผมกำลังจะตัดเลยกำลังจะโดดโฉบเลย
ไก่รับลูกกันนะมือขาด 8-4
แรกๆอยู่เงี้ยพอเห็นเหมือนผมโฉบ
ใช่8-4
แล้วปื้มรอไอ้ปื้มแม่งหน้าเหวออ่ะผมรู้เลยแรงแน่ผมโดดหนีเลยผมจำได้อยู่เงี้ยปุ๊บโดดหนีเลยหาพี่ชิวตอนง้างอ่ะแล้วปาใส่ปื้มอ่ะอีปื้มเด้งอ่ะ
ต่อให้อยู่ใกล้ๆอ่ะ
พี่ใช้คำว่าส่งไม่ได้ลูกนั้นน่ะง้างอย่างเงี้ย
หน้ามันน่ากลัวมากเลย
เออแล้วตอนจะส่งอ่ะ
เนี่ยไม่ปิดต่อให้แม่งใกล้ๆแบบ
ยิ่งที่ผมคุยกับพี่อ่ะ ถ้าชูพี่ชิวอ่ะที่แกชอบที่เวลาแกจะหลอกส่ง
ผมว่าเห็นสองรอบแล้ว
พี่ห้ามมองห่วงไงนะ
ว่าแล้วเรา
พี่ต้องมองแกนะถ้าพี่ไม่มองห่วงแล้วแกส่งมันพี่ไม่รู้ตัวหัวพี่ขาดเลยนะ
มีใครที่อยู่ไม่อยู่ในกลุ่มเราบ้างที่มาเล่นแล้วไม่มาเล่นประจำแล้วไม่อยู่
ไม่น่ามี
แล้วก็บางเลนอ่ะมาเล่นด้วย
ก็แล้วแต่เขาเขาอยากมา
มาก็ต้องมีใส่ชื่อไงต้องเขียนชื่อใส่เสื้อให้เซนเตอร์จับ
ไม่แต่พี่มอกันน่าจะมาอยู่ พี่แปะไม่รู้พี่แปะลั่น
ตีอะไรวะเนี่ย
ตายไปแล้ว มูโตโร่มันตายไปแล้ว
เขาดูการ์ตูนอย่างเดียวเขาไม่อ่านมังงะหรอก
เด็กนี่ลึกหรือเปล่าเขาเรียกสายลึก ไม่ในภาคหลานมันตายแล้ว
มังงะตายแล้ว
ในภาคหลานหลานของยูตะมันไม่โดน
12
ที่เขาโชว์การเรียกมโหฬารแบบฉลาด แล้วให้ไอ้นั่นอโนล่าคนปราบถ้าอโนล่าปราบได้ก็เท่ากับว่าได้เงาสิบร่างมาจากคนนี้
โคตรเหี้ย
ก็บอกแล้วไอ้เหี้ยรุ่นทวดไม่โง่ คนเหี้ยไอ้เชี่ยมโหฬารวะแล้วก็โดนมโหฬารตบ
เรียกมาซะดิบดีนะเว้ยช่วยไอ้เหี้ยมา
แม้ตอนเรียกอย่างเท่นะ แบบมุลกะมโหฬาร
โอ้
พอมาเป็นโดนทุบ
ชิคุโระ
แต่รุ่นหลานไม่ได้ชื่อเลยรุ่นหลานกูโคตรเสือเลย ยูตะกับมาจิ ไอ้สรุปผม เขาบอกว่าลูกสาวเอ้ย ลูกชายของยูตะกับลูกสาวของยูจิแต่งงานกันเป็นหลาน
นำอยู่
แต่ผมหาเมียยูจิไม่เจอเพราะยูจิตอนนี้อายุ80แต่มันไม่แก่ มันเป็นคำสาปไงมันไม่แก่มันก็เหมือนพี่ชายมันอะ พี่ชายมัน ตายพี่มันตายของมันตาย ตายเพื่อน้องไงลองไม่อ่านดูดิเศร้าเลย ชน
2 แต้ม เท่ากัน
จะรู้ไหมแม่งมีเป็นร้อยหน้ากูจะรู้ไหมตอนไหนเนี่ย
ก็มึงอ่านจบแล้ว
ไม่ก็อ่านจบแต่เราก็ไม่ได้โฟกัสว่ามันตายยังไงเราโฟกัสที่มันสู้ไง เหมือนดราก้อนบอลอ่ะพี่ผมถามจริงพี่จำได้ไหมไม่ไปไหนมาบ้างอ่ะ
สองแต้มก่อน
ไม่รู้สักที่รู้แค่มันสู้กันตรงไหนอ่ะ สู้เนี่ยตรงเขาเนี่ยตรงนั้นอ่ะตรงนั้นอ่ะแต่รู้ไหมมันไปเมืองไหนมาดาวไหน
แต้มนำอยู่
รู้ว่าดาวนามิก
สามแต้ม เออใช่ดาวนาเมกดังสุด ไอ้ยา ผมไม่ฟัง spoil ผมอ่านเองผมซื้ออ่านเลย พี่ใครมันหมดวะ พี่ยูตะ ยูตะไหน ยูจิคนที่ยูตะไม่ใช่ ยูจิ อ๋อไอ้มันชื่ออะไรนะเคนโซ ใช่วะ ที่ใช้คำสาปเลือดอะ ผมมันไม่หายมันมีเรื่อยๆแหละมันเป็นคนสอนยูจิใช้เวท
เก่งมากลูกโอ้โห
มาจากไหนวะเนี่ย
ชิว
ไหนแต่ละยิง3 แต้ม
ไม่รู้น้องไม่เคยดู
เฟกเฟกเฟก
เขียนไม่มา
มีด้วยวะห้องน้
นี่
สามไว้อย่าสามไว้
คาแคร์ไงพี่ก็ไปดิ หยอดเหรียญ10 บาทแล้ว
ไอ้ที่น้ำคืออย่างแรงเลยนะ
ไม่มาปรับคู่ได้ไง
เอา
พี่ให้ความยืนให้แล้วก็เนี่ยหมุนตัวแล้วฉีก เออแล้วก็สาด หรือว่าพี่ชอบความเจ็บปวดหน่อยก็อาบ
เฮ้ยเลย เอออาบได้อยู่
เบาเลย
เล่นสองแต้มก่อน โอ้โห
ำทีมเราก็
ต่อเลยเราอยู่เล่นต่อเลย
ต่อไหมต่อไหม
10 โมงเล่นเลยเล่นเลย
กับใครวะ
10 โมง
เกมนี้เราจะปั้น